โอ้ เมียครับพักก่อนครับผม เมียอะไร อ่า พักอยู่นี่ละสวนมันสวนเขานี่ละ อ่า เอารู้กัน โอ้ สามสิบกว่าปีสี่สิบกว่าปี เพิ่งเคยเฮ็ดนาเกี่ยวเขา ถอยบูก่อน โอ้ย โอ้ประธานปัญญาบ่ไหวแล้ว บ่ถึงหรอกชั่วโมง สิบนาทีไขได้เถอะ โอ้ อีบูดอีบูดกะกัดตีน โอ้ยกินน้ำก่อน เซามีแห้งก่อน โอ้ มือแรง ไปได้ไปหน่อยสามโมงสี่โมงครึ่ง รับมาแล้วสี่โมงเสียวรถอ่ากระบะไป ล้างอาชีพมื้อจะไปหาหมออยู่ศูนย์การแพทย์ ศูนย์ประเทศนะครับผม ไปที่นี่ก็อาจจะเล็กของกรุงเทพ มื้อที่บ่ได้มาเกี่ยวเขานี่ ถ้าฝนขึ้นมาสิเละเบิดละเขาครับแต่มื้อนี้เขาอยู่ในน้ำที่หอบขึ้นไว้ก่อนเราเขาได้ที่ตากไว้สองมือที่เก็บอุ้มไปไว้แค่ตะตีก่อนครับผม เพราะท่านฝนตกมาเนี่ยพอมื้อที่บ่ได้เข้ามานี่มื้อนะมื้อนี่ไปหาหมอ ยากน้ำสุขภาพร่างกายมื้อที่สิบห้าพฤศจิกาไปหาหมอแล้ววันที่หนึ่งธันวาไปหาหมออีกนะครับ เนี่ยเฒ่าแก่มาแก่มาเป็นที่แล้วครับผม เหตุงานหนุ่มสาวเหตุงานโรงงานสบายครับ พอเกษียณมาเป็นที่แล้วครับยากก็เก่าโอ้ยแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อกินน้ำก่อน